อ๋อ
มาให้กินซื้อฝากยายได้นะ
ให้ป่ะ
ของอร่อยเรื่องจริงชิมฟรี
ยกสูงๆเลยค่ะจะได้เห็นหน้าหนู
อ๋อ นั่นนะ <laughs> ห่อเท่าไหร่เนี่ย
ไม่ออก
อันนี้เท่าไหร่
60 บาท
60 บาท
ตา
เดินชมตลาดกันต่อนะครับ อ๋อน้ำตาล น้ำอ้อยมา
เป็นหวาน
ยังโอ้นม งัว <laughs> นมสด เรียบทุเรียนนะ ขีดละ30 บาท
บอกได้หมดแล้วมาชิมได้เขาเก็บงาเก็บโบราณลองชิมไหม
อ๋อ
มาให้กินซื้อฝากยายได้นะ
ให้ป่ะ
ของอร่อยเรื่องจริงชิมฟรี
ยกสูงๆเลยค่ะจะได้เห็นหน้าหนู
อ๋อ นั่นนะ <laughs> ห่อเท่าไหร่เนี่ย
ไม่ออก
อันนี้เท่าไหร่
60 บาท
60 บาท
ตาก็อร่อย
อืม
แล้วก็เก็บไปฝากแม่เนี่ย
ได้ไม่เป็นไรชิมได้พี่
เออกรอบอยู่
เราก็เก็บไปฝากแม่เก็บงาโบราณ
อยากให้ชิมเพราะของมันอร่อย
อ๋อครับ
อร่อย
เดียวกัน
อร่อยอร่อย
อันนี้60อันนี้ก็
เก็บงาคนแก่ชอบ
อืม อันนี้กรอบอยู่ เออผมหนึ่งก็ได้
รับยังไงดีคะ ได้ค่ะ น้ำพริกด้วยไหมพี่
เขาเก็บงาครับเก็บโบราณครับทอดใหม่ครับหวานมันครับ
นี่แถมไปด้วยเลยได้ทิป
ใหม่ๆกรอบๆกันเลยครับ
เดี๋ยวเราตั้งค้อนก่อน ประกอบก็มีนะประกอบ60พี่รวยๆเองนะคะพี่
ครับผม
ดูสิเนี่ยเป็นแม่เลี้ยงลูกอยู่นะ
<laughs> อ๋อ
กระเทียมปลาย่างใหม่ๆนะครับปลาย่างตัวใหญ่ๆ
อืม <laughs> ตัวนี้ยังจับเลี้ยงแล้วไปต้มมัน ถุงละ20 บาท
จับเลี้ยงครับพี่ห่อละ 20ครับ
อืม อันนี้ยัง
พุทรากวน
ได้นะเนี่ยอร่อย
อะไรพุทรา คืออะไรครับเนี่ย
ไม่ว่าไม่ซื้อไม่เป็นไรไม่ซื้อไม่เป็นไรของเราให้โปรโมทลูกค้าก่อน
ฮะ ชิมเนี่ย
วันหน้าผ่านมาแวะมาหาเรา
อืม
ถ้าอร่อยจริงแล้วก็คิดถึงเรา
กล่องเท่าไหร่ครับเนี่ย
ลองชิมก่อนเดี๋ยวผมจะบอกให้ตกใจ
เดี๋ยว
เป็นของฝากได้
มันอร่อยหรือเปล่าก่อน
เก็บนอกตู้เย็นจะเป็น
ชอบหรือเปล่าหรือไอ้ยามันนิ่มไหม
อืม เออ ก็หวานเดียว
อร่อยดี
หวานอร่อยอยู่
หวานอร่อยอยู่นะไอ้คำว่าอยู่นี่แหละลำบาก <laughs> อันนี้คือกล่องละ70 3 กล่อง200ลดให้10 บาทราคาส่งนะ
อืม สนใจป่ะ
และอันนี้กระปุกละ50 2กระปุก90ราคาส่ง
อืม
ไม่เป็นไร
จ้า
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว
ขอบพระคุณมาก เดินทางปลอดภัย
ครับเดี๋ยวมาใหม่ครับ อันนี้ อืม ข้าวโพดเทียน อันนี้เรียกหอยนะหอยหน้า หอยนาหอยนา หาไปเซลพ่อค้าเล่นด้วยนะ <laughs> ผมมองแผ่น อันนี้เฮ็ดมันน้อยๆเนาะ <coughs> น้ำหม้อแกง
35 35 100ไปจ้าแวะก่อนนะคะ
ครับ เดินชมตลาด อยู่แถววัดพระพุทธบาท ขายของหลายครับของกินเยอะๆเลย นี่เด็กอันนี้เลย25 บาท
อะไรดีครับดูก่อนได้พี่ 25 บาท
ว้าว ครับ โรตีกรอบ
ไม่ก็จะบอกคือมันก็หล่น
<coughs> ถุงละ25 บาทก็ถืออยู่เนาะ ปกติมัน30มันบ่ เสียงอย่างนั้นมันต่ำๆเลยครับ เดินชมกันไปเรื่อยๆครับ จักเสียงหยังเป็นเสียงหยัง ตุ้มตำตุ้มตำนะ จักเสียงเพลงจักเสียงประกาศนะ ต้นไอ้เข้าพรรษา มันออกดอกแต่ยามนี้บ่เนาะ แล้วบ่หน่อไม้งามดีว่ะ
ช่วงออกพรรษา
ครับ เป็นงานวัดมื้อสุดท้ายครับ ของกินหลายครับ ปลาหมึกย่างครับ ไม้ละ 10 บาท
อย่าลืมก่อนจะขึ้นเครื่องเล่นนะ ต้องซื้อคูปองก่อนนะฮะ
ของกินขนมหดที่แต่แนวน่ากินทั้งนั้นเลย เบิ่งแมงทอดนะ
รอด้วย
แล้วก็จะได้เจอกันนะครับน้องๆ ครับ อีกนาน รถเบอร์ 2 ว่างๆ ครับน้องๆ ครับ นะ เรียนเชิญ
ของเล่นครับ มื้อสุดท้าย เด็กน้อยมาขนาดเลย ครับ ครับ ของยังเนี่ย ก็ไปย่างตลาดมาครับ หลังจากเที่ยวงานตักบาตรดอกไม้ ดอกเข้าพรรษา มื้อสุดท้ายครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ